ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ จะมาเล่นเกม Gay Hazard นะ เกมนี้ไม่ทำเพื่อขายแต่แจกฟรี โดนตุ๋ยไม่ก็จุดๆๆแล้วก็ เอ๊ะ โอ้ยแบงค์อย่าดิ ไม่ต้องเลยไม่ได้เล่นเกมผีอะ ระดับความยากแบบง่ายสุดสำหรับคนเล่นไม่เก่ง แต่ปกติเก่งไม่เก่งก็เล่นได้ ไม่ก่อจริงอย่าเปรี้ยว ขอระดับง่ายแล้วกันนะคะ ลำโพงดังเนี่ย เลือก เอา สตันแบบ คือเขาต้องการอะไรจากผมเนี่ย เกรียนใช้ได้เลยเนี่ย <laughs> ไม่ วัด น่ากลัว เพื่อ บ้าเอ้ยลมแล้วอีกแล้วเหรอวะ ข้าเป็นคนคิดแท้ๆทำไมข้าควบคุมมันไม่ได้สิ ผมจะไปรู้กับคุณไหมฮะแม่2 ปีที่แล้ว มีย้อนความด้วย <laughs> นั่นนะ ข่าวที่พูดถึงไปทั่วโลกและยังพี่จดจำจนได้ถึงทุกวันนี้ คงหนีไม่พ้นข่าวลือเรื่องวิหารลอยฟ้าซึ่งเป็นห้องทดลองขององค์กรข้าชื่อเกิดระเบิดขึ้น แต่ว่า สาเหตุของการระเบิดครั้งนั้นดูเหมือนจะถูกปิดข่าว มีข่าวลือไปต่างๆนานาเกี่ยวกับวิหารนั้น น่ากลัว <laughs> หน้าตาเหมือนกันหมดเลยอะ อีกอย่างในช่วงข่าวลือที่ฮือฮาไปทั่ว บอกกันว่าวิหารนั้นได้ทำการทดลองเชื้อชนิดหนึ่ง สามารถเปลี่ยนคนให้เป็นปีศาจกระหายจุดๆๆที่น่ากลัวและน่าเกรงขาม อย่างไรก็ดีนี่เป็นเพียงแค่ข่าวลือ แต่มีเพียงคนที่อยู่ที่วิหารนั่นกระมังที่ทราบความจริงเรื่องนี้ น่ากลัวอ่ะ คือสตันตั้งแต่ ก็หัวเราะเช้าใส่เราอ่ะ แล้วก็ยิ่งไม่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แง่ม นี่ก็มาเล่นเกมเกคัสศาสตร์นะฮะ เกคัสศาสตร์ภาค3เนี่ย อันนะคะ แง่ม บอกตรงๆฟังข่าวนั่นแล้วคิดว่าซึ่งมันเป็นเรื่องหลอกเด็กชะมัดมากกว่า เวลาที่ทำให้คนกลายเป็นเกย์หรือมันจะไปมีได้ยังไง ตอนที่ผมได้รับหน้าที่มาสำรวจเกาะแห่งหนึ่ง ผู้ที่มาทำกิจกรรมอนุรักษ์แมวน้ำที่เกาะนี้ได้ขาดการติดต่อไปอย่างไร้ร่องรอย รวมถึงพี่สาวของผม อ่านไม่ออก <laughs> โอ้ย แต่ที่น่าแปลกกว่านั้น คือหน่วยพิเศษที่ถูกส่งมาก่อนหน้าทุกคนล้วนกัด ขาดติดต่อ รวมทั้งคนบนเกาะทุกคนด้วย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น อ๋อ <laughs> เอาไม่เสียงรถมันช่างไม่ใช่ดิเรือนี่หว่า นะ อันนะ เรือต้องมีเหตุการณ์เรือหายชัวร์เลย เดาเลย <laughs> มา3คนฮะ นี่คือบ้านพักที่พวกเขาเตรียมให้เรา พักก่อนเดี๋ยวไปสำรวจเมืองกันต่อแต่นี่เราเดินมาตั้งนานไม่เจอใครในเมืองเลยนะอย่างกับเมืองร้างงั้นแหละแต่น่าแปลกว่า มีอะไรเหรอครับไคโตะ ไม่กินข้าวอ่ะ ใช่น่าแปลกมากเมือง ใหญ่แบบนี้กลับไม่มีคนแม้แต่คนเดียว ตอนนี้ไคโตะเขากำลังเงี้ยเขาเล่นนอนกิ้งไปกิ้งมานะฮะแม่ ก็รอที่นี่จนมืดแล้วแต่กลับไม่เห็นใครสักคนนะ จะลองสำรวจใกล้ๆครับ ไม่อยากสำรวจเลยอ่ะ no ไปไม่ได้นะตรงนี้ไปไม่ได้ฮะ กดอะไรผู้หญิงนะ กดแซบผู้หญิงอ๋อนี่เปลืองกระสุนน่ะ เดี๋ยวอุ้ย อุ้ย เซฟไม่ได้ no อาจจะ ผมว่าผมกดผิดอะไรผมกดอะไรพี่ไหม เซฟไม่ได้ อันนะ อ๋อ เปลืองกระสุนอะ งำงำงำ เล่นเกมยิงปืนแบบนี้ครั้งแรกเลย พบตัง100 บาท ทำไมต้องให้พระเอกสำรวจล่ะ มา ให้ตายเหอะ เฮ้ยเราทำอะไรได้มั่งอะ กลับบ้านดีกว่าคอก แง่ที่นี่น่าเงียบน่ากลัวเราสำรวจมันก็ดีกว่าเผื่อมีชาวบ้านอยู่สิใช่ไหมอ่าฮะ ก็เดินเดินเดินตามไปตามทางก่อนแล้วกันนะ เจออะไรก็เก็บไม่เจอก็ไม่เก็บ ทำไมที่นี่เงียบแปลกๆอย่างกับเมืองร้างกันเลย มันแปลกตั้งแต่เริ่มเรื่องนะฮะ พบตัง เป็นอะไรครับใครตก ใครตก ใครตก ไปดูการ์ตูนในห้องไป นะคะเดี๋ยวกลับมาต่อเลยแล้วกันนะคะพอดีไปจัดการอะไรนิดหน่อยฮะพอดีใครตกคุณเขา รู้สึกว่าตัวร้อนแฮะ เฮ้คุณ เป็นอะไรไปทำใจดีๆไว้ จุด บรรยากาศเริ่มมาแล้วค่ะณจุดนี้ รู้สึกตัวแล้วเลย ผมเห็นคุณถูกใครก็ไม่รู้ทำร้ายเอาน่ะ โชคดีที่ผมช่วยไว้ทันแน่ใจเลย แต่หมอนั่นหนีไปได้ผมเองก็ไม่ทันได้เห็นหน้ามันเลยนะ ว้าวขอบคุณถ้าไม่ได้คุณผมคุณแย่ซะแล้วนะ ต้องแทนเสียงไหม แล้วเจ้าหน้าที่คนล่ะ <laughs> กำ อ๋อเห็นเข้าไปในเมืองน่ะเพื่อหายาอะไรไม่ให้คุณน่ะ อ๋อสงสัยจะกลับมาแล้วมั้ง เปิดประตูให้เธอก่อนเถอะ ไม่ใช่ผู้หญิงชัวร์ นั่นไง บ้าแล้ว แกเฮ้ย คุณมาตอนนั้น อยากเอามันเอาไว้ไปกันยิง อ้าว ไม่ เปิดกระสุน นี่มันอะไร <laughs> นายเป็นเกย์คนแล้วเหรอแต่ว่า เจ้าหน้าที่คนเข้าไปในเมืองนานแล้วยังไม่กลับมาสักทีนะ น่าเป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอเปล่าคุณช่วยไปดูหน่อยได้ไหมทำไมต้องเป็นผม แต่ว่าคุณไม่เป็นไรแน่นะไม่เป็นไรระวังตัวด้วย ไปเองสิเฮ้ยอุ้ย นี่มันอะไรทำไม โอเคอะผมจะไม่ยุ่ง โอเค ผมไปละ บรรยากาศในเมืองมันเริ่มแล้วฮะนะจุดนี้ เอายิงไม่ถึงเปลืองกระสุนเว้ย no โอเคสองนัดสองนัดตายนะ พบตัง5อีกแล้วอีก500ผมต้องการคนขายของหน้าจุดนี้ แต่บรรยากาศที่เงียบกริบมันก็กลับกลายเป็นเสียงของ พวกขายผู้ชายครับเนี่ย โอ้ยหลบได้ด้วย No! เดี๋ยวมา No! ผมจะถ่ายไม่ก็กระสุนหมดนี่ฮะแหม ขยันยิงพลาดเหลือเกินนะคะตาเอ้ย ไปละไปละ No! ผมกูน่ากลัวจังเลย อุ้ย เลือดลดเยอะเลย เก็บของเก็บของ ครบ คือไม่โอ๊ย โอ้ยยาก เกมประเภทนี้ที่ไม่ค่อยถนัดอยู่ เจอแบบนี้เหนื่อยเลย เดี๋ยวขอดูของไอเทมในตัวใช่ไหม ก็มีปืน เหลือเลือด แล้วก็กระสุนนะ ยาฮิวโอเค เยี่ยม มองว่าคงกลับบ้านไปไม่เจออะไรมากใช่ไหม มา อ้าวไม่ไปทางนี้ไม่ได้ครับ ผู้หญิงคนนั้นไปไหน สองนัดตาย โอเค เริ่มเก่งขึ้นแล้วนะแหม ของแบบนี้มันต้องเล่นเองถึงจะสนุกและกลัวด้วย ไง โอ๊ย โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะกระสุนจะหมดแล้วทำไงดีนะแม่เจ้า อ๋อเห็นเขาบอกว่ามีกดฟันด้วยเนี่ยกดปุ่มไหนอะจำลืม ไม่รู้นะคะว่าทุกคนจะได้เสียงใครโตะพุงเขาหรือเปล่าแต่ เขาตอนนี้เขากำลังเพ้อ เพ้ออยู่สมมติตอนนี้นอนหลับไหลถุยเดี๋ยวกัน คือเขาไม่สบายฮะอาจจะ งั้น โอเคติดกระสุนละ เจออะไรเก็บไว้ก่อนฮะมา เจอพบพลังงานเกย์2ตัว ไปทางนี้ล่ะ อ๋อผู้หญิงคนนั้นไม่รู้ไปอยู่ไหนนะมันจะอยู่ไกลไปไหนเนี่ยโอ้ ตายแล้วมั้ง นั่นไง พูดไม่ทันขัดคำ บ้าชิปนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ตุยมัน ก็ไม่เก๊กมาเสียงเกย์แล้วกัน อัดถั่วดำด้วยครับผม เฮ้ย หมดความหวังแล้ว ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เฮ้ยสองนัดไม่ตายแล้ว ให้ตาย ไม่ตายยากตายเย็นจริงๆพวกแกเอ้ยนึกถึงคุณดอนขึ้นมาทันใดเฮ้ย อันตราย โอ๊ย ไม่ อย่าหยุดนิ่ง เกิดมันใหม่ทำไม โอ๊ยอุ้ยเกิดมาตักหน้าเลย เฮ้ยหนีเข้าห้องหนีเข้าหนีเข้าห้องมีประตูไหมมีประตูประตูประตูจ้าอยู่ไหน ว้าย มันมาแล้ว no ไม่ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปเขาจะตายแล้ว no save ก็ไม่ได้ร้องไห้แบบ โอ๊ย กดปุ่มไหนลืมแล้ว กระสุนหมด no จะตายแล้วจะตายแล้วเขาจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว จะเกิดมาใหม่เพื่อ โอ๊ย นิ่งต่อไป นิ่งต่อไปโอ๊ย โอ๊ยตายเลย no ไม่ได้เซฟด้วย no เริ่มใหม่อะ no อะไรเนี่ย no น่ากลัว ใช่สิครับ บ้าชิปมึงต้องมาสู้ใหม่แล้วเนี่ย เฮ้ยนั่นผู้ชาย <laughs> ตุยมาน พวกเราต้องการแค่ผู้ชายอะปล่อยอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ ผมไม่สนใจกินถั่วนะครับ ปล่อยผมไปเถอะได้โปรด <laughs> นะ ตอนนี้เอาชีวิตรอดไอ้กดปุ่มผิด โอ้ย no เปลืองกระสุนมากเลยนะจุดนี้ยิงทะลุได้ด้วย โกงอ่ะ ทำไมผมต้องมาคนเดียวด้วยฮะทำไมไอ้หัวเหลืองคนเมื่อกี้ไม่มาแทน ต้องรักษาชีวิตรอดไปนะ ไอ้หัวแดงนี่คุณนอน เวลามองอย่างนี้มันหัวแดงฮะ ไหน โอ๊ย ปล่อยผมไปอย่าหยุดนิ่ง วิ่งไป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  โอ๊ย ไอ้กระสุนหมด ลืมดูชิป อ้าย ตะกี้ผมได้อะไรเนี่ย เซฟไม่ได้เหมือนเดิมอะแม่ กดปุ่มดูของตัวเองอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ใช้ลวดไง อ๋อ ปุ่ม S เพื่อ นี่ค่ะ วางระเบิดตรงไหนอะวางความระเบิด อะไรค่ะ เก็บของกันนะจุดนี้ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว กระสุนผมไม่มีแล้ว คาตานี่ขยันกดปุ่มผิดเหลือเกิน ณจุดนี้ กดผิด เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีเนี่ยเกมบ้าๆนี้ผมได้โปรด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  เอ๊ะมันอะไร ไม่น่ากดผิดเลย no ก่อนอื่นก็ต้องสู้ต่อไป สู้ต่อไป รักษาไว้ โอ๊ย อย่าลุมเขา แล้วจะทำได้ยังไง โอ๊ย ต้องฆ่าอีกสักกี่ตัวผมถึงจะรอดไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย มีหลบด้วยนะคะแม่ นี่แม่ง โอ๊ย โอ๊ย เป็นผู้หญิงแล้วมันต้องมาเล่นเกมเกย์รู้ไหมมันสาหัสแค่ไหน ดาบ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 ใช่ดาบไหม โอ๊ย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 ปล่อยผมไป ปล่อยผมไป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  โอ๊ยปล่อยผมไปได้แล้วได้โปรดเอ้ย โดนลุม ผมควรทำไงต่อดี โอ๊ย ตายในที่สุดเนี่ยแม่ คือ ให้เคลียร์ด่านนี้จบแล้วค่อยมาเล่นดีไหมเนี่ย แล้วเนี่ยอาคาตะเขาขอตัวไปก่อนนะแม่ game over เนี่ย ก็ยังเล่นต่อแบบนี้ต่อไปด้วยใจอันไม่ร่าเริง ก็เปลี่ยนคำแล้ว no มันเล่นยากเหลือเกิน ใครอยากเล่นก็อย่าวางลิงก์ให้ แต่ว่าลืมลิงก์เนี่ยลงไปโหลดแถวไหนอะกำลืม ก็อย่าหากันนี้แล้วกันนะกำ ก็เอาเป็นว่า อาตะก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะคลิปเป็นยาว